สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีกล้วยสุกอยู่สองหวีนะคะ ก็เลยว่าจะเอามาทำขนมกล้วยสักหน่อย แล้วก็เลยถือโอกาสนี้ทดลองพิมพ์ที่เราสั่งซื้อมาจาก Shopee เลยนะคะ ความจริงพิมพ์พวกนี้เราเคยลองทำวุ้นดูแล้วนะคะ แต่ไม่เคยลองเอามานึ่งขนมดูเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เริ่มจากส่วนผสมที่เราใช้กันก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ก็ตามภาพนี้เลยค่ะ สัดส่วนเดี๋ยวเราลงให้ใต้คลิปนะคะ กะทิที่เราใช้วันนี้จะใช้เป็นกะทิกล่องแทนนะคะ ก็เริ่มจากการปอกกล้วยก่อนเลยค่ะ กล้วยที่เราใช้จะเป็นกล้วยที่สุกงอมแล้วนะคะ เราก็จะเอามาปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ ถ้าเกิดจุดไหนมีส่วนที่เสียก็ปาดส่วนที่เสียออกด้วยนะคะ เราปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้วยบางส่วนมาหั่นเป็นท่อนกลมๆนะคะ พอเราหั่นได้สักหน่อยกะว่าพอแล้วนะคะ เราก็จะเอาวางเรียงลงในพิมพ์นะคะ เราใส่กล้วยหนึ่งชิ้นต่อพิมพ์หนึ่งอันก็พอนะคะ ถ้าใครจะไม่ใส่เลยก็ไม่เป็นไร เพราะส่วนนี้เราทำแค่เพื่อแต่งหน้าขนมกล้วยของเราเฉยๆค่ะ พอเรียงชิ้นกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของขนมกล้วยกันจริงๆแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากการเติมส่วนประกอบต่างๆลงใน ขนมกล้วยของเราก่อนนะคะ เริ่มจากแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แป้งเท้ายายม่อม น้ำตาล เกลือ แล้วก็ใส่กะทินะคะ จากนั้นเราก็จะนวดส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะบี้กล้วยให้เป็นเละๆนะคะ ถ้าเกิดใครมีเครื่องบดจะใช้เครื่องบดก็จะเร็วขึ้นนะคะ แต่เราไม่มีก็ใช้มือไปเลยค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้เราก็พยายามบี้กล้วยให้เป็นเละๆให้ได้มากที่สุดค่ะ พอขนมกล้วยของเราได้ที่แล้วเราก็จะเอามาตักใส่พิมพ์นะ ตักใส่ให้เต็มเลยค่ะ บอกตามตรงว่าเราไม่ค่อยมั่นใจกับการใช้พิมพ์แบบนี้นึ่งเท่าไหร่นะคะ เราเองก็ไม่แน่ใจนะคะว่าพิมพ์จะทนความร้อนได้ถึง สองร้อยห้าสิบ องศาอย่างที่ทางร้านบอกเราหรือเปล่า แต่ก็ต้องลองนึ่งดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันค่ะ เราตักขนมกล้วยลงพิมพ์เสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมไปนึ่งแล้วค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ จากนั้นก็นึ่ง สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะเปิดดูกันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทดสอบดูค่ะว่าขนมของเราสุกหรือเปล่า ด้วยการเอามีดหรือไม่ก็ส้อมจิ้มนะคะ ถ้าเกิดมันไม่ติดมีดหรือว่าส้อมนั้นขึ้นมา ก็แปลว่าขนมของเราสุกดีแล้วค่ะ เราก็ตั้งทิ้งไว้ให้ขนมกล้วยของเราเซตตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแกะพิมพ์ ตอนนี้ขนมกล้วยของเราก็เซตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลองแกะพิมพ์กันดูค่ะ จากเท่าที่ทดลองแกะนะคะ เหมือนว่าดอกลายดอกกล้วยไม้เนี่ยจะแกะออกได้ง่ายที่สุด ส่วนลายอื่นก็แกะออกนะคะ แต่ว่าแกะได้ยากมาก แม่ ไม่ใช่เหรอ นี่ก็แกะออกยากจริงๆนะคะเนี่ย อันนี้ถึงกับต้องใช้มีดช่วยแคะเลยค่ะ ในที่สุดเราก็แกะพิมพ์ออกมาเสร็จแล้วจ้ะ ขนมกล้วยของเราก็หน้าตาน่ารับประทานใช้ได้เลยค่ะ